บายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนยินดีต้อนรับค่ะสู่สองสาวแขกมื้อนี้สาวแขกแต่งหน้างามเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ยว่าซั่น มื้อนี้สาวแขกก็สิพาท่านผู้ชมไปขายเขียดคือเก่าเนาะซึ่งเขียดบะทุ่งเพิ่นบ่ได้เยื่องมาดอกเขียด อันนั้นเขียดสาวแขกซื้อเนาะเขียดบะทุ่งก็ อ่าเสียบบางสาวนี่ได้เขียดเก่าแต่บางคืนนี่บ่ได้ไปเยื่องเขียดบางพุ่นมื้อก่อนเนาะได้สิบไม้พี่น้องสาวแขกก็เสียบได้เนาะแต่ว่าส่วนที่ซื้อมาสาวแขกก็สิขายมื้อนี้ว่าสิได้บ่เนาะได้ทุนบ่นะเพียงเนาะ บ่หมายถึงกำไรดอกได้ทุนบ่นะเพียงเนาะถ้าได้ทุนสักแขกก็ถ้ามื้อใดบ่ทุนเพิ่นบ่ได้เยื่องสักแขกก็สิซื้อเอาคันว่าได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะเพียงเนาะก็ใครก็อยู่หั้นนะพี่น้องสักแขกก็สู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ วันที่สิบสี่เด้อพี่น้องวันเกิดน้องกุ้งไงเนาะน้องกุ้งเพิ่นก็นอนนะพี่น้อง นอนนะ นอนเลยนอนเลยโอ้ก็โอ้ยหนีบกันอยู่พี่น้องแต่อีตน นี่เนาะเนาะนะ เนาะนะสักแขกอะ สิเตรียมต่อเมื่อสุกมาพี่น้องแล้วก็ ไปขายขาวน้ำแป้งรถพี่น้องขายขาวแป้งรถแล้วก็ สิเวะซื้อเค้กมาเลยนะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งเขียดสักแขกกันเลยสักแขกอะมัดไปที่เรียบร้อยเลยล่ะ
สามสอง
นี่พี่น้องเขียดเนาะมีแต่ตัวใหญ่เหมือนนี่ นี่สักแขกก็มักเห็นแต่ผักจิงไข่เห็นแต่อันนี้เนาะ อันนี้นี่น้ำมันมันพี่น้องเบิ่ง หอมหอม อันนี้คือสิเป็นแต่ที่สอง แต่ที่สองนี่ก็อยากแห้งเลยล่ะ บ่ได้นับเนาะรวมทั้งหมดจักจักหมายเด้อป้าพึ่งให้มันอันนี้ก่อน จักนอนก่อนพี่น้อง ไม่ได้เขียดหลายพี่น้องเอามาโลตลาดนะพี่น้องเนาะ อันนี้สักแค่ขายเขียดยังบ่ทันหมดเลย ยังอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงสี่โมงแล้วเนาะสักแค่ก็สิไปกดเงินที่ว่าอ่า เอื่อยหรืออายเนาะกับบ่ฮู้ ที่เราโอนให้เนาะแล้วก็มีเอื้อยเพ่นเนาะเอื้อยเพ่นนะสาวสวรรค์เด็กไอดอลแบบสาวสวรรค์แหละนะเพียงเนาะ กะยูทูบเบอร์ดังหั่นแหละ อ่าสักแค่กะสิมากดเงินนะเพียงเนาะสักแค่ต้องใส่โทรศัพท์พี่น้องเพราะว่าสักแค่ต้องเอา ต้องกดเงินออกจากในโทรศัพท์ก่อน อ่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งเงินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เอาเงินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ อ่าสามแสนสามสิบห้าพันเป็นบ่
อืม
สามแสนสามสิบห้าพันพี่น้องหนึ่งพันบาทได้สามแสน สามสิบห้าพันเนาะ
ต้องแถม
ของแถมก็เป็นสบู่ก่อนหนึ่ง <laughs> วันนี้สักแค่ก็มาขายของแล้วพี่น้องก็ฝามืออันนี้ก็ ฝามืออาซื้อเค้ก วันเกิดน้องกุ้ง อ่าเดี๋ยวก็สิไปซื้อไก่กันเลยนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหานไก่กันเลย พุ่นน่ะพี่น้องตลาดยามแลง สะแขกก็บ่ได้ ค่าโลพี่น้อง <laughs> พอสะแขกกับฝาวเนี่ยขายเขียดแน่เนาะแล้วก็ มาฝาวซื้อของ ให้น้องกุ้งเขียดก็ยังทันมาพี่น้องเอ้ยยังถืออยู่ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งสะแขกสิถามกิโลไก่เท่าไรเนาะแบบสิเอาเนื้อน่องหรือว่าสิเอาเนื้อหน้าอกเนาะ ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องถ้าเบิ่ง เฮ้ยเขียดเขียดป้าเขียดมันกบพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ ตอนนี้ก็มาซื้อ อ่าเครื่องปรุงของอันนั้นเนาะ อ่าสิเป็น ซอส ซอสหอยนางรมพี่น้อง ซอสหอยนางรม แซ่บได้พี่น้องซอสหอยนางรม แต่ว่าอันนี้ เออแต่แบบนี้ก็สิถือแน่พี่น้อง เนาะ
เนาะ
เออเอาทำไมก็เอา
ต้องเคยเนาะ
แล้วก็น้ำมันเผือดพี่น้องน้ำมันทอด
ต่อจากนี้ได้หรอ
เด้บ่เอาใหญ่ปานไหนเด้อ บ่ได้ใส่ขนาดนั้นเฮ้ย แล้วก็น้ำจิ้มไก่พี่น้องน้ำมันแล้วก็น้ำจิ้มไก่ นี่สะแพก็มาเหลือบางไก่ อันนี้ตีนไก่ นี่มาเบิ่งเค้กใหญ่ที่ว่ามาเบิ่งมึงนึงมาขายเขียดหั่นแหละ
โอ้
ได้ใช่
เด้นี่ข้าเอาตัวใหญ่นี่เอาตัวใหญ่เขาสิ
เท่าไรได้จังสิ
แสนสาว
โอ้ นี่นะเฮ้ยงามบ่เฮ้ย
เออ
นี่ตัวนี้ก็งาม ยายรอดให้ในตี้ไหมยาย
ได้
งามบ่พี่น้องสักแค่ว่าอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ก็งามเหมือนกันนี่เฮ้ย นี่ก็งามคือกัน หาเลือกงามได้บ่เลยเลือกเสียบ
เจอลูกสาวบ่
มีมีเป็นรถบ่ไง
ตามไง
แม่น มันมีรถอีหยังเนี่ยแต่ว่าถามหานั่นไหวเด้อนะ เพราะว่าหอสิมาเอา
ใบเตยช็อกโกแลต อาหารอื่นบ่มีใหญ่จังซี่ดอก
เออหานั่นแล้วไม่อี ยายให้กัน
อาหารนั้น มีแต่ตัวซ้ำหนึ่งตัว ให้จะกินตัวแสบนี่ให้ลูกลูกหลานกินตัวแสบ
เลย บ่เคยกินเค้กจ้าเธอบ่เคยจัดวันเกิดอีกแต่ซื้อซื้อน้องซื้อเอาจริงเพิ่นว่าซื้ออินเตอร์เนาะ
น้องอินเตอร์บ่
แม่น เลยน้องอินเตอร์เดี๋ยวเรากิน
เจ้าซื้อนี่ถือแล้วใส่องค์หญิงนี่
แต่ว่าอันนี้กินบ่ได้เนาะ
บ่
น้องอินเตอร์
วันอื่นแถวบันเฮียงอุดชุ่มมีหยังบันไม้นี่ ขั้นในเหือนนี่หมดจนเหยินบ้านเกิด เหตุย้อนหลัง
พี่น้องสาวแขกก็ซื้อเค้กไปสองปอนด์นะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกร้านหลายอันนี้ก็สิเป็นไก่นั่นแหละพี่น้อง อ่าไก่แล้วก็สูตรเครื่องปรุงมานำ ตอนนี้ขายเขียดกระเมิดเลยดีใจหลายวัน เมื่อจัดวันเกิดกันเลย เออทางเมืองชุกก็มาเสร็จแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็เจริญกว่าบ้านให้อยู่เนาะ เอาซื้อไก่มาเลยเนาะพี่น้องเนาะยังพอยังหลบบ่แม่นแนวกินดอกนี่ไก่ก็โอ้เป็นหนองใหญ่เติบด้วยเนาะเนาะ นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เอาไก่ไปล้างก็พี่น้องมันก็หลายเติบเนาะ ก็เลยเอาสองถุงอีกถุงหนึ่งก็เอาไว้แบบถอดกินแต่ในเฮือนก่อนนะเพียงเนาะถอดกินแบบ เวลาหิวนะ <coughs> จะเอาไปฝากตู้เย็นเอื่อยพุ่นละ ตอนนี้ก็ทำการล้างก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยนะเพียงเนาะแต่มันยังแข็งบ่จะกระเซไว้ก่อนก็ได้ มันนั้นให้มันอ่อนเหนียมก็จังมักมันแต่ว่าอ่าน้ำมันสองขวดนี่จักสิพอหรือบ่ว่าสิเอาแบบแก้วใหญ่ๆเนาะแก้วใหญ่หั่นกะ
ก่อน
แปดสิบพันพี่น้องแปดสิบห้าพันแต่ว่าเงินบ่พอเนาะสแกก็เลยเอาเพียงเงิน นี่น้องไก่ฮะว่าสิเอาหน่อยๆเนาะให้เนาะได้แต่น้องใหญ่นะ ป้าน้องใหญ่อีหลี โดยโดยลูกโดย อยากกินเอาบ่มีหยังกินดอกลูกแม่บ่ได้ซื้อน้องบ่ได้ซื้อหยัง
บ่ดอกมีหยังวะ
นี่เนาะสูตรมักของอ่าบาทุ่งเนาะให้บาทุ่งมักซะแค่เอาน้องถุงอยู่อ่ะ พี่น้อง <laughs> เป็นสายเสียวกำลังมาจากสุกุมาลงจากรถมากับฝามามักกันเลยพี่น้องเพราะว่ามักไว้จักหน่อยเนาะสีคำๆนี่ก็มืดแน่เลยเริ่มมืดละ นี่ใส่ประมาณนี้เทเอาเลยบ่ได้ มีแต่กาเอากาเทเนาะบ่ได้กาว่าจักบวงจักบวงเนาะอ่ะกาเทเอา อ่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิใส่รสดีลงไปนะเพียงเนาะ ใส่รสดี อ่า โอเคตามด้วยปิงนัวพี่น้องนี่ปิงนัวเอ่ยฝากมาเลยเนาะรสดีก็เอ่ยฝากมาอ่ะ ใส่ลงไปเลยอย่าใส่ร้ายนะบ่ให้เล็กหน่อยกินปิงนัวร้ายเฮ้ยพ่อพ่อพ่อ กินแล้วสุขภาพมันบ่แข็งแรงคือเอ่ยแล้วว่ะ ในใจแล้วก็บ่อยากให้กินปิงนัว อ่า
ใครมัน
อ่าเพิ่นก็ย่านบ่นัวเพิ่นก็ใส่รสดี ใส่อันนี้เพิ่มไปอีกจักหน่อยนะเพิ่นเนาะล้างมือแล้วบ่เนาะ <laughs> ล้างมือแล้วบ่เนาะบาทุ่งนี่เนาะ
มันบ่ล้างมันจังแซ่บ
<laughs> อ้าวมักแซ่บๆนัวๆเนาะแต่ก็สิมาถามเด็กๆกันว่าสูตรบาทุ่งนี่ได้ผลบ่พี่น้องแซ่บบ่เนาะ อ่าสักแค่ก็สิไปบอกอ่าเล็กหน่อยบอกพี่น้องนั่นแหละ บอกมาเด้อมื้อแลงเนาะใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะมาใส่ใส่น้ำตาลลงจักหน่อยพี่น้องอ่า แต่ว่าหนองมันเนี่ยหยากขนาดนัวมันใหญ่เนาะ อ้าวน้องกุ้งก็อยากให้ซอยพอละบัดนี้เอาเร็ว
จะเจ็บบ่ลูก
น้องกุ้งก็สิได้เป่าเค้กเลยได้ลูกแม่ซื้อเค้กมาสองปอนด์พุ่นลูกเพราะว่าอ่า อ่า มี เอื่อยหรืออายเพิ่นดอกเนาะฝากเงินมาหั่นเพราะว่าสักแขกอะอ่ามีแต่ทาง YouTube หั่นนะที่ว่า อ่าที่ว่าเราโอนเงินมาให้ห้าร้อยซีซื้อซื้อ YouTube แล้วว่า ชุดใจแนบเนียนอิหยังประมาณนี้เนาะ ถ้าจะแค่อ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษเนาะพี่น้องสักแค่ก็บ่ได้เบิ่งในโทรศัพท์หนึ่งก็บ่จือละ แล้วก็ อ่า เกิดเพศเนาะที่เฮ็ดงานนำกันหรือว่าเด็กไอดอลดังนั่นแหละอยู่สาวสวรรณเขตนะเพียงเนาะ อ่าเอื้อเพศไอ้น้อยหั่นแหละเนาะเพิ่นก็โอนเงินมาให้ นะ อืมผู้ที่หกร้อยนะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่โอนเงินมาให้สักแค่ก็ได้ซื้อเค้กสองปอนด์เนาะแล้วก็ซื้อไก่ซื้อเครื่องปรุงต่างๆผู้ที่เมิดเลยพี่น้อง
เอาไปแขกอันนี้
เออแล้วก็เออ แล้วก็เอ้ยแขกเนาะเอ้ยแขกแล้วก็ฝากมาให้ห้าร้อย เราส่งมาทางไปรษณีย์เนาะแล้วก็เราส่งของฝากของมาให้กินนำหั้นแหละแล้วก็ซื้อแป้งทอดกรอบกับเกล็ดขนมปังมาให้นำเนาะ ก็ถ้าเบิ่งตอนอ่าถอดก็เลยเนาะก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนหลายๆเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อ่าถ้าเบิ่งต่อไปก็เลยพี่น้องตอนสิถอดเนาะ
ทอดไปเอาฟืนไป เอามาให้ร้านเลย
พี่น้องร้านหน่อยร้านหน่อยมาแล้วมาถาละ
ผมบ่เห็น
จัดวันเกิด
ตา
มาให้เราในตานะท้องผลเนาะ บ่สูงโอ้เด้อเด้อเด้อ อ่าจักหน่อยเด้อร้านเด้อจักหน่อยเด้อ พอดีเพิ่นถอดเพิ่นถอดไกลแล้วพอดี ครบแล้วบ่เนาะ มาครบแล้วก็สิเตรียมต่อแล้วนี่ ตอกแตงตอกแตง ตอนนี้ก็มาครบกันเลยนะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง